านพอดีเลย ท่านคิดว่าคนที่สามสิบสามล้านหรือคนที่ยืนอยู่กลางแถวเนี่ย รายได้เท่าไหร่ต่อเดือน อ่ามีใครอยากเดาไหมครับ มีใครอยากเดาไหม
อำนาจไม่มีงบประมาณ อยากได้อะไรนู่นต้องวิ่งไปขอกรุงเทพอยากได้งบประมาณต้องเขียนโครงการไปขอกรุงเทพ สะพานขาดหน้าบ้านสักเส้นหนึ่งเนี่ยเขียนเขียน เขียนของงบประมาณไปเนี่ยไม่รู้จะได้ปีไหน
ได้ทักษะเฉพาะทางที่เก่งๆไม่ว่าจะเป็นนางพยาบาลเป็นหมอเป็นทันตแพทย์เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกเป็นนักบัญชีถ้ามีทักษะเฉพาะทางที่เก่งๆพอพูดภาษาอังกฤษได้เขาไม่ไปหางานกรุงเทพแล้วครับก็ไปหางานที่ไหนครับ เมืองนอก เด็กรุ่นใหม่เนี่ย ไม่อยากอยู่เมืองไทยกัน เมื่อสองปีที่แล้วแฮชแท็กที่มีคนติดเป็นล้านคือแฮชแท็กว่าอะไรครับ แฮชแท็กว่าอะไรครับ แฮชแท็กว่าอะไร นี่น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วมั้งฮะที่มายืนอยู่ตรงนี้นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งทุกท่านครับวันนี้ ได้รับมอบหมายจากพรรคก้าวไกลจากหมออ๋องเชิญผมมา ให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับทุกท่านเรื่องกระจายอำนาจแล้ว คนพิษณุโลกจะได้อะไรนะครับทุกท่านครับ ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ว่า เวลาเราพูดถึงการกระจายอำนาจเนี่ยเรา ทำไมต้องกระจายอำนาจ นะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีคนอยู่เอ่อ หกสิบหกล้านคนเนาะ หกสิบหกล้านกว่าๆตีกลมๆสักหกสิบหกล้านคน ลองคิดตามผมดู ถ้าผมเอาคนหกสิบหกล้านคนในประเทศไทยมาต่อแถวกัน คนที่หนึ่งยืนที่นี่ ต่อแถวกันคนที่ห้าสิบ หกสิบคนที่ สามพัน คนที่ สองหมื่น คนที่ เจ็ดแสน คนที่สามสิบห้าล้านคนที่หกสิบหกล้านยืนตรงนี้ ต่อแถวกันหกสิบหกล้านคนเนาะ คนที่หนึ่งคือคนที่ราย ทำ R square เป็น augmentation ใน Excel เป็นหรือเปล่า เป็นป่ะ ได้ครับเดี๋ยว
พรรคก้าวไกลนะครับที่เป็นพรรคที่มาจากประชาชนครับ
ทุกท่านที่มาถึงแล้วนะครับขยับเข้ามาบริเวณหน้าเวทีได้นะครับ
ใช้อะไร ใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมเอออย่างน้อยหน้ากากใช้ภาษาอังกฤษอย่างน้อยมันจะได้ เริ่มต้นมันจะได้ ซึมซับเข้าไปเวลาทำงานเนาะ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับถ้าว่างก็อยู่ฟังนะ
ผมไปดูมา บางที่ ต้องมีเวลาเปิดปิดน้ำประปานะไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะบางพื้นที่อ่ะ น้ำประปาบางพื้นที่ นู่นเขาให้เปิดตอนเช้ากับตอนค่ำ
ที พี Record ครับเรามีหนังสือนะครับมาขายด้วยนะครับใครที่ซื้อหนังสือก็สามารถเอาหนังสือไปขอลายเซ็นคุณเอกได้นะครับ
ครับนะฮะ
แล้วก็ทุกท่านครับเราย้ำกันอีกทีครับงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าไม่มีประชาชนเป็นผู้มีส่วนร่วมครับเรามีบูธนะครับรับสมัครสมาชิกและรับแล้วก็พี่เอกนะครับมีพี่แท็กมาด้วยนะครับ
นะครับ
แล้วก็สสอ๋องนะครับแล้วก็ผู้สมัครนะครับทั้งห้าเขตนะครับยังไงใครที่อยากถ่ายรูปก็เชิญด้านบนได้เลยนะครับ
จริงๆก็ สำหรับมุมตรงนี้นะครับในการทำกิจกรรมของทางพรรคตั้งแต่เป็นนะครับติดต่อคุณโต้นะครับมา
เข้ามา ล่วงละเมิดนักเรียนไหม
นะครับขอบคุณทุกกิจกรรมนะครับคุณโต้มา
ร่างกาย
ไม่อยากให้พูดเลยไม่อยากให้พูดดีๆจังเลยเนี่ยจะพูดจังเลยเนี่ยไม่อยากให้พูดเนี่ย นะครับก็
แล้วเกี่ยวอะไรกับแมส
เพิ่งเจอกันวันงานนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับผม เอาละครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ นะครับก็ใครมี